ดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ใน รายการสุ่มผลนะ วันนี้เราก็จะมาสุ่มผลกัน ฉันเจอเขาอะ สุ่มเสร็จแล้ว ตีฉัน อืม เฮ้ยไม่ไม่ตีก็ขี้เกียจ อืม สุ่มก็กระโดดนี่นะ ได้เป็นบน เอ้ย แมกมา ก็ดีอยู่ แต่ไม่ได้ดีขนาดนั้น ใช่นะทุกคนไม่ได้ดีขนาดนั้น เนาะเมื่อที่พอเลยวะ แมกมาอะ เก็บใส่เป่าดิรออะไรล่ะ ปลดล็อกผลแมกมา อืม สุ่มผลเสร็จแล้ว บ๊ายบาย ไปแหละ